นุสบาไม่เจอสามีกว่า สองร้อย วัน เปิดคฤหาสน์นุสบาปุณณกันต์ขึ้นเป็นคุณนาย สิบแปด ปีไม่ได้สวยหรู ความรักของอดีตนางเอกดัง สิบแปด ปีมีเรื่องราวมากมาย เจอมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิต โดยนุชนุสบาควงบีพุทธิพงษ์เปิดใจครั้งแรก ที่ต้องฝ่าด่านแม่ยายที่ขึ้นชื่อว่าห่วงลูกสาวและดุมากๆ ทั้งต้องฝ่าด่านแม่สามีลูกสะใภ้ไม่ใช่ง่ายๆ บีพุทธิพงษ์ย้อนความสัมพันธ์ว่ารู้จักนุชในกลุ่มเพื่อนๆ ตอนนั้นเขามีแฟนอยู่แล้วในกลุ่ม พวกเราก็จะรู้กันว่ามีแฟน กำลังมีปัญหากับแฟน ก็ยังบอกให้ไปคืนดีกับแฟนอยู่ จากนั้นเขาก็มีความสุขดี ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป จนเขาไม่ได้มาปรึกษาอะไรแล้ว และเลิกกันไปเอง นุชเผยว่าเราก็คุ้นเคย เขาเป็นพี่เพื่อน เราก็เคารพนับถือ เวลาคุยกันไม่ได้คุยเรื่องในวงการบันเทิง แต่คุยเรื่องบริหารโน่นนี่ เขาก็ให้คำปรึกษาดี เราก็สบายใจ บีบอกว่าเป็นที่เลื่องลือมาก คือคุณแม่นุชห่วงมาก ดุมาก เราก็ไปหาคุณแม่เขาเลย โชคดีที่คุณแม่เป็นข้าราชการ แล้วเจ้านายผมเป็นภรรยา เป็นเพื่อนรักกับแม่นุช ทางสะดวกแบบไม่น่าเชื่อ ส่วนแม่ผมก็ห่วงลูกชายจะคอยถามเพื่อนว่าผมคบกับใคร แม่จะละเอียดดูว่าคนเป็นยังไง เราก็เอาเลยวัดใจไปเลย พาไปอเมริกาด้วยกันทั้งแม่เขาทั้งแม่เรา อยู่ด้วยกันสองอาทิตย์ นุชบอกว่าเราไม่ได้ปรุงแต่งอะไร ถ้าแม่เราต่างไม่ชอบกันเข้ากันไม่ได้ เราก็จะจบเลยไม่ฝืน เพราะถ้าเรารักกันแต่ครอบครัวไปด้วยกันไม่ได้ก็ต้องเลิก ก็เห็นกันทุกอย่าง เราจะมาแอบอะไรก็ไม่ได้ บีเผยบ้างว่า นุชเขาก็เป็นตัวของตัวเอง ถ้าเขาต้องปรับตัวเองเพื่อเอาชนะใจแม่ ผมก็คงไม่มีภรรยาชื่อนุสบาแล้ว ส่วนที่ทำให้คิดว่าเลือกคนไม่ผิด นุสบาบอกว่าพี่บีเป็นคนสม่ำเสมอใจเย็นขึ้น จากตอนวัยรุ่นที่ใจร้อน ขี้โมโห ขี้งอน เรื่องชีวิตคู่ก็มีทะเลาะกันอยู่แล้ว เช่นเรื่องลูก ความเห็นไม่ตรงกันก็ผลัดกันง้อ สามีหึงภรรยา แต่ภรรยาชิลมาก นุสบาบอกว่าคงเป็นเพราะว่าเชื่อใจเขา เชื่อเซนส์ตัวเอง ไม่สนว่าใครจะมาพูดอะไร สามีเสริมว่า นุชเขาไม่ต้องดูแลผม เขาใช้สังคมดูแลผม ใครก็รู้ว่าผมเป็นสามีเขา ผมไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนผู้ชายทั่วไปเขาทำกัน อย่างไปเที่ยวกับเพื่อน พอผมไปคนก็จับตามองอยู่ที่ผมอยู่แล้ว นุสบาช่วงหนึ่งไปถ่ายละครถ่ายรายการต้องนั่งรถกันกระสุน มีคนสะกดรอยตาม นุสบายอมรับว่าพี่บีทำงานด้านการเมืองเราก็ต้องระวังตัว เป็นช่วงมรสุมใหญ่ บีบอกว่าช่วงที่ออกจากบ้านเข้าบ้านไม่ได้กว่า สองร้อย วัน ลูกกับเมียจะไปหาได้ตามจุดต่างๆ เราห่วงลูกมาก เลยเอารถกันกระสุนมาให้เขา นุชก็พิสูจน์อะไรให้เห็นหลายอย่าง เพราะจริงๆแล้วเขาอาจเลิกกับเราไปแล้วก็ได้ นุชบอกว่าก็นั่งสวดมนต์ทุกวัน เวลานั่งรถออกจากบ้านจะมีอะไรแปลกๆ จนต้องขึงตาข่ายสูงกัน นุสบาเผยความในใจกับชีวิตคู่ด้วยว่า ชีวิตครอบครัว สิบแปด ปีไม่ได้สวยหรู ราบเรียบ ต้องต่อสู้กันต่อไป ต่างก็ปรับตัวเข้าหากันทำให้ดีที่สุด ขณะที่บีบอกว่าเราพิสูจน์กันมา ผ่านเรื่องหนักมาหมดแล้ว